เห็ดเผิ้งฝ้ายเด้อค่ะเนี่ย แซ่บหวานค่ะ เป็นจุ่มเลยพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆก็มีนะคะนี่ ยังน้อยอยู่เนาะ เอาบ่ได้ อันนี้ก็คนมาหลายค่ะ แหมเห็ดนะ กำลังขึ้นพี่น้องนะ พี่น้อง คิดว่าเบิดแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ปาดเนาะ มันแป๊บค่ะพี่น้อง เอาบ่
งามคัก
เนาะ งามอีหลี พี่น้องนะ 83 เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลินดาพาลุยค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวลินดากับพาพี่น้องมาหาเห็ดดอยแถวบ้านนะจ๊ะ มื้อนี้มาพ้อกันช่วงบ่ายค่ะพี่น้อง เพราะว่าสาวลินดาก็ไปเก็บน้ำยางเพิ่งเสร็จเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ไปลุ้นไปหานำกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ไปลุ้นนำกันค่ะ
มันจะอยู่นำหมู่นี่แหละ
คืองามเลยเนาะ
โอ้โห
ไป เฮาก็ลุยกันต่อ
หมานมา
ป้าเพิ่นพ้อเห็ดเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเหลือง
สิพ่อแกงได้อยู่บ่
ได้
เนาะ
ไปขายก็ขายได้
แซ่บ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ โอ้ หมานๆ เด้อ ให้ได้แกงเลยมื้อนี้ ทอดไปเลยเนี่ย หาไป
ค่ะ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดแถวบ้านเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากเก็บน้ำยางเสร็จค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเก็บ มาพ้อกันตอนบ่ายค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของเฮาเด้อค่ะ พ้ออีกเด้อจ้ะ ดอกงามอีหลีจ้ะ พอได้แกงเลยค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ อย่าอยู่ มันก็พ้อเห็ดหา ดอกไหม แกงก็แซ่บอยู่ด้วยจ้ะ อยากพ้อเห็ดเผิ้งงามงามอีหลี พ้อเห็ดเผิ้งเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งหางนกยูง เนาะ งามอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มาช่วงบ่ายก็จะได้บ่ได้ก็ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง เป็นยังไงเฮาเก็บบ่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดเพิ่งเริ่มออกแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้ง
งามคัก
เนาะ งามอีหลี พี่น้องนะ 83 เลยจ้ะ แต่ว่าคืออยู่เด้อเนาะ คืออยู่ พ้อเห็ดเผิ้งค่ะพี่น้อง ทางนี้ ทางผิด พ้ออีกอยู่บ่ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ หอยกินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวได้หน่อย ลงไป
หาไปเบิ่งกันนะ
พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วจ้ะ โอ้ย มันได้พอแกงก็เอาละพี่น้อง มื้อนี้สาวลินดาก็มาช่วงบ่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดกับคนเต็มป่าพี่น้องค่ะ สิได้หลายบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันต่อจ้ะ เอาแค่พอแกงก็ได้ดอกมื้อนี้ เห็ดหยังก็ป๊าดพี่น้อง เห็ดข้าวแป้ง เห็ดหยังก็เอาเบิดเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามาช่วงบ่ายเนาะค่ะพี่น้อง บ่ายดอยอยู่บ้านก็เพิ่งจะเริ่มออกอะค่ะพี่น้อง ก็ยังออกบ่หลายปานใดเนาะ จั่งใดก็ไปลุ้นเบิ่งค่ะ สิได้หลายบ่มื้อนี้ เอาเห็ดเผิ้งค่ะ โอ้ย หอยกินไหมพี่น้องนะ เป็นปองเลยจ้ะ พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งค่ะ กำลังขึ้นใหม่ๆก็มีนะคะนี่ ยังน้อยอยู่เนาะ เอาบ่ได้ อันนี้ก็คนมาหลายค่ะ หาเห็ดช่วงบ่ายกัน ว่าฮู้ว่าเห็ดออกก็พากันลังมาพี่น้องมื้อนี้ จั่งใดก็ไปหานำกันค่ะ ไปลุ้นนำกันจ้ะ แหมเห็ดนะ กำลังขึ้นพี่น้องนะ พี่น้อง คิดว่าเบิดแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ปาดเนาะ มันแป๊บค่ะพี่น้อง เอาบ่ได้ เห็ดด่าน พ้อเห็ดด่าน หรือเห็ดไข่เฮาค่ะพี่น้อง เนาะ ดอกเดียว คนผ่านหลายคนอยู่เด้ เมื่อกี้เนาะ บ่เห็น ตำป่นพี่น้อง ตอนที่เริ่มออกแล้วนะ พี่น้อง ตอนนี้ค่ะ เห็ดเผิ้งฝ้ายเด้อค่ะเนี่ย แซ่บหวานค่ะ โอ้ย เป็นจุ่มเลยพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆ เลยจ้ะเนี่ย กำลังขึ้นก็มี พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาวป้าดอกนี้เหี่ยวเลย มันแดด ตอนนี้ก็แดดแฮงพี่น้อง แลงนะก็ยังแดดอยู่เด้อจ้ะตอนนี้ พ้อเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาบจ้ะ กำลังขึ้นก็มีเด้อค่ะ มีหมู่เลยจ้ะ กำลัง
งาม
งามเนาะ อุ้ย อุ้ย โอ้ ติดกับใบไม้เลย ติดกับตอไม้ แกงก็แซ่บเลยจ้ะ มันมีหมู่นะ
ดีดีแล้วว่าเห็ดผึ้งนี่
ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางออกจากป่าค่ะ มื้อนี้มาหาเห็ดมื้อแรกเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเริ่มออกจ้ะ ค่ะ มื้อนี้เห็ดเฮาก็ได้พอแกงอยู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวลินดาก็มานำป้าจ้ะ ค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวลินดาแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ